สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามากินบะหมี่เกี๊ยวครับหมูแดงครับผมร้านเซฟบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงครับ ราคาสามสิบสี่สิบบาทครับผม <coughs> อยู่ตรงข้ามวัดบ้านดงบ่อครับติดริมถนนครับ ครับร้านมันก็จะตั้งอยู่ในบ้านดงบ่อครับ หมู่ที่สิบเก้าครับผม นี่ครับเพิ่งเปิดใหม่ครับเปิดได้บ่โดนครับ นี่ครับ ธรรมดาสามสิบบาทพิเศษสี่สิบบาทครับ นั่นครับฟังทางนั้นก็จะเป็นวัดครับวัดบ้านดงบ่อครับ วัดบ้านดงบ่อในอำเภอยางตลาดครับ เส้นทางนี้ก็จะขึ้นไปในเมืองกาฬสินธุ์ครับ อ่า บรรยากาศหน้าร้านครับ ที่นี่ก็ขายเกลือพร้อมครับที่นี่ครับ เพิ่นก็ขายเกลือพร้อมครับบ้านหนองบ่อเขาเจ้าค้าเกลือหลายเด้อครับเฮ็ดเกลือขายหลายขนาด ถุงละยี่สิบบาทอันนี้ก็ถุงละห้าสิบบาทครับ เกลือครับผม โอ้ผู้ใดขี่รถผ่านไปผ่านมาแถวนี้นี่คันพ่อนี่ ครับแม่นขี่รถผ่านบ้านหนองบ่อนี่อย่าลืมครับจอดซื้อเกลือ นำเลยครับเกลือ หลายครับเขาเจ้าขายเกลือครับหลายขนาด นี่ครับ บรรยากาศเฮานี่กำลังสิเฮ็ดไป
ให้ลูกค้าจ้า
เฮ็ดให้ลูกค้าว่า อ๋อ
ลูกค้าสั่งครับ
<coughs> ลูกค้าสั่ง บรรยากาศในร้านเป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายครับ เป็นบรรยากาศเรียบง่ายเป็นร้านที่เฮ็ดแบบเรียบง่ายครับ ก็บ่พิถีพิถันหยังหลายครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม
เกี๊ยวครับผม อันนี้หมูแดงครับ
ครับ อ๋อนี่หมูแดง
ครับผม
อืม นอกเหนือจากนี้ก็ขาย แนวอื่นนำพร้อมบ่ครับนี่
มีครับมีลาบก้อยต้มขมครับ
อ๋อครับอ๋อ เปิดมาจักเดือนแล้วครับนี่
ก็
จักมื้อแล้วพอเดือนไปครับ
ประมาณเดือนกว่าไปครับ
ครับผมอ๋อ
ประมาณเดือนกว่าครับ
อ๋อ อยู่นี่เพิ่นก็มาเช่าที่เขาเจ้าเปิด แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ครับเพิ่นมาเช่าที่เขาเจ้าเปิดครับอยู่นี่
มาไทยยังนับ
ตะกี้เราก็ขายฮอดโรตีพร้อมเนาะแม่นบ่พี่
ครับผมเดี๋ยวนี้ก็ขายครับนะครับโรตีก็มีอยู่ครับผม
ครับ มีฮอดโรตีครับนี่ครับขายฮอดโรตีพร้อม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยกินของหวานนะ
เอามาถามหาข่อยเดียวเขาต้องขายมือเลยมือไว้
ครับ นี่ครับขายฮอดโรตีพร้อม โรตีใส่ไข่ <coughs> นี่ ครับนี่แหละนี่แป้งโรตีเราได้ครับนี่อยู่ในนี่
ขายพวกขายอยู่ยังไงวะไม่เกิดยังไง
แป้งโรตีครับ ขายฮอดโรตีพร้อม บรรยากาศร่มเย็นสบายครับ <laughs>
มีเกี๊ยวต้มยำมีนะครับ
ครับ
มีเดี๋ยวจะเฮ็ดมื้อนี้จะเฮ็ดต้มยำให้กิน
ครับเฮ็ดต้มยำให้กินเฮาสิมา กินบะหมี่เกี๊ยวต้มยำเฮาครับมื้อนี้ลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ครับ
ครับผมลองดู
เฮา ครับ แต่ว่าบ้านหนองบัวนี่ผมมากินยามใดนี่แซ่บอยู่เด้ครับ ตะกี้ก็มากินร้านหมู่ที่สิบครับบ้านหนองบัวหมู่ที่สิบ อ่า ยะร้านยายลักครับ อ่าท่านท่านผู้ชมย้อนกลับไปเบิ่งคลิป ย้อนหลังผมสิเห็นเลยครับ ร้านอาหารตามสั่งครับร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านยายลักครับในบ้านหนองบัว แต่ว่าในพื้นที่เขตนี้มันเป็นบ้านหนองบัวหมู่ที่สิบเก้าครับนี่ อ่าคันหมู่ที่สิบมันก็ต้องนั่นครับข้ามถนนไปฝั่งน้ำคุณครับจึงสิเป็นหมู่ที่สิบครับ
ถนนกันถนนกัน
ว่า เอ่อ บ้านหนองบัวมันมีสองหมู่เนาะแม่นบ่พี่
แม่นครับมีสองหมู่มันยังเป็นถนนกัน
มีสองหมู่ ครับ
ตั้งนั่นก็เป็นหมู่สิบครับ
ครับเอ่อก็มีหมู่สิบเก้ากับหมู่ที่สิบครับ
แม่นครับ หมู่สิบเก้าเป็นคุ้มน้อยดอกหมู่สิบจะเป็นคุ้มใหญ่
ครับ
นั่นอย่ามาง่าย
ครบแล้วครับส่งให้ลูกค้าสามสิบเจ็ดถุงครับ
อืมอืม นี่ก็ส่งให้ลูกค้า
สามสิบเจ็ดถุงบวกอีกสิบห้าถุงเนาะ
เออเออ
เออเป็น สี่เป็นห้าห้าสิบสอง รอบเช้าครับผม
อืมรอบเช้า
ก็ได้ขายเยอะครับ
อันนี้คือหยังครับนี่
มีเกี้ยวจ้ามีเกี้ยว
อ๋อมีเกี๊ยวอ๋อมีเกี๊ยว
มีเกี๊ยวครับผม ครับผม อ๋อครับก็ได้ใช้ถุงครับผม
ครับผมเออ
นางก็มีออเดอร์สั่งเขาโรงพยาบาล
ยังมาย่าย
ออเดอร์ส่งเขาโรงพยาบาลเท่าใดก็เจ็ด
โรงพยาบาลในตลาดกับกัน
เจ็ดสิบเท่าใด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองมั้งครับ
เออที่เขาเออเจ็ดสิบห้าเขาโรงพยาบาลเพิ่นอันเพิ่นมีอันเพิ่นซื้อไปอัน
เจ็ดสิบห้า
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลแม่จ้าไปอันเยี่ยมคนนั่น
<coughs> คน
ผู้ใหญ่บ้านอันเอ้ยผู้ใหญ่พยาบาลกับหมอแม่จ้า
โอ้บ่ ครับ อืม
อันนี้เพิ่นก็ ซื้อคือกัน
ครับ อืม
เออ อันนี้แม่มาง่ายบอกมาตั้งแต่เลย เอารถ แล้วจะไปถ่ายรูป เอายังไงก็กินได้ค่ะที่นี่เราไปส่งแล้ว เอาไปที่เราไปส่งเราอยู่ทงเด้อแล้วก็ไปถ่ายเพราะว่าเราไม่เชื่อ เราแล้วบอกเดี๋ยวไปส่งเราอยู่ทง ว่าเดี๋ยวนี้อันหาโมงไปหาโมงไปแล้วสิบ่ได้ถ่ายรูป เอาให้ย่อยเบิ่ง
ลูกค้าสิหลายช่วงเที่ยงๆครับ <coughs> ส่วนมากกันบ่พี่
ครับผม
<coughs> ช่วงเที่ยง
จงไก่เจียง
ครับ
อาจารย์จะไปฮอนั่น ไปสิบห้าฮอแล้วมั้ง
โอ้ยจำ ก็หาที่หา ช่วยที่ไม่บ้านค่ะไอ้ตัวน้องที่หาชุดหนึ่ง เดี๋ยวตะโรตีที่หาห้อง ตั้งคุณกันตัวน้อง
มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับมื้อนี้ <laughs> วันเสาร์
ครับยากยังไงมันผมมีติดทางติดสั่งครับผมมื้อนี้
ครับ <coughs> ที่จริงก็บอกเพิ่นไว้แต่ล่วงหน้าแล้วครับว่าสิมาถ่ายแต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่ามาวันเสาร์เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าครับก็เลยได้มาวันเสาร์มื้อนี้ครับ <laughs>
เอามันวันเสาร์บอก
งานวันเสาร์
เบิ่งเบิ่ง ย่ำ
ฮะ
โอ้คนไทยอยู่ฮะ
อืมหมูแดง โอ้ น้ำพริกเผาเด้อครับนั่น <laughs> น้ำพริกเผา
ครับผม
ก็เดี๋ยวเทนุ่มใส่น้ำครับนี่
แม่นครับ
ไอ้
นี่ต้มยำครับผม
โอ้ยต้มยำต้องใส่นุ่ม
แม่น
อืม
ขอบังนาวแน่
นี่แหละครับสูตรเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันครับ เบิ่งเอาไว้แล้วครับสูตรเพิ่น อืม
มันก็ เฮ็ดธรรมดานะครับแต่ว่ามันอยู่กับน้ำซุป
อ๋อบ่ครับอืม โอ้
น้ำซุปแซ่บ
แต่ผมกินก๋วยเตี๋ยวบ้านดงบ่อนี่ครับในอำเภอยางตลาดผมเคยกินอยู่สองหมู่ครับหมู่ที่สิบเก้ากับหมู่ที่สิบครับ <laughs> ครับได้แล้วครับผม อ่าฮะครับ
คือนั่งง่ายบ่ก็ต้องม่วง
นี่ครับเครื่องปรุง โอ้น้ำซุปมัน เข้มข้นขนาดเลย <laughs> นี่ผมว่ามัก
เอาไทยก็บ่ถ่าโรตีมันเฮ็ดบ่ทันบ่
ว่ามักเติมน้ำตาลนะครับ
สิบห้าแผ่นหนึงมันไปใส่
ใส่เลยผสม สักหน่อย
อยากบอกนะมันเฮ็ดอยู่
น้ำปลานิดนึง อืม
โอ้ยจับลากอยู่ เดี๋ยวกูไม่ได้ทำนี่ตะกอนงาม หาลกหาก็คนก็น้อยๆคุณ
เชื่อว่า ไม่ใช่ก็เจ้า เจ้าชี้มันนั่นนี่
อ๋อโอ้กูยังแล้วมันอยากมึงคุณน่ะ มาคนนี้แซ่บ เฮ้ยจนนั่นดอกแซ่บมากเสมออย่างไปนี่เลย เดี๋ยวเต็มเงี้ยอยู่
อืม ซุปใส่ได้ครับแซ่บครับหอม ปรุงถั่วดินไปนัวๆเลยครับน้ำ กินมาหลายร้านอยู่บ้านหนองบัวครับ ตะกี้ ไปกินหมู่ที่สิบเก้าครับฟังละทางคุณน่ะได้หลายขนาดเด้อ สามสิบบาท สี่สิบบาทได้หลายขนาด
อันคนน้ำแน่อันก้อยแรกลาบก้อยต้มผมก็มีหมด
อ๋อลาบก้อยต้มขมก็มีครับซุ่มก้อยซุ่มต้มก็มี เขาเอาขายอยู่นี่ครับ อันนี้เพิ่นเพิ่นอยู่ในร้านเลยบ่อยู่ในนี่เลยบ่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นจะมาลองซื้อกินมึง
ต่อไปข้างๆไงจะขายปลานิ่น
บ๊อบ
แล้ว
แถวนี้มันโล่งดีครับ โล่งดีดีครับแถวนี้ ตะกี้เห็นผมจำได้แถวนี้มันมีคนเปิดร้านขายอาหารตามสั่งนั่นไหมเนาะ เห็นบ่อ๋อ แล้วเขาเจ้า ย้ายหนีไปทางไหนบุ <laughs> รอแถวๆนี้ครับ
ไปแค่นี้ รอบดีแล้วไป กูเพิ่งจะไปได้รอบสองกับพี่นี่ ตลาดว่าจะไปเติมเติมคนละเครื่องไปแลกของแลกข้าวสารเฮ้ยมีเน็ตงานค่ะ
ใกล้จะฮอดเทศกาลกินเจแล้วครับ ในเมืองกาฬสินธุ์ เราจะไปถ่ายเบิ่งอยู่ เขาติดป้ายไว้แล้วครับ วันที่หกครับ นี่แหละหกตุลาคมนี่แหละครับนี่เขาสิเริ่ม เขาจัด เทศกาลกินเจ ผมไปทุกปี ปีนี้ก็สิไปอยู่ครับ ไปถ่ายคลิปไปเบิ่งคือเก่าล่ะ เขาเจ้าตั้งอยู่แถวมูลนิธิคุณธรรมสงเคราะห์นะครับในเมืองกาฬสินธุ์
เสียไปทางไหน มีบ้านบอกจังสี่ บอกคือจัง บอกบอกคือจังไปแลก
คนบ้านหนองบัวเพิ่นก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอยู่ครับ คลองสิบเอ็ดอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับ โอ้กินจนหมดครับแซ่บคักหลายครับ
มีมีพิเศษ
น้ำซุปจนเข้มข้นนี่ดีครับ
อาทิตย์ ธรรมดามาบอกพิเศษ
ไม่เอา แต่ไม่ทันได้ขาย